မႂ်ႇသုင်ค่ะ สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านมางานมรณภาพของเจ้าอาวาสวานจิงที่พรรษาเยอะที่สุดในเขตน้ำลันนะคะ แล้วก็ในวันนี้พิเศษมาก เราจะมากับรถแบบนี้ ไปกับรถแบบนี้นะคะ นี่ <laughs> ซึ่งทางที่เราจะไปนะคะ ใช้เวลาประมาณ 15 ถึง 20 นาที แล้วทางที่เราจะไปก็คือฝุ่นจะเยอะมากๆ เดี๋ยวรอดูนะคะว่าจะเป็นแบบไหนค่ะ แล้วก็งานมรณภาพของเจ้าอาวาสนะคะ นานๆ จะมีที ไม่จัดงานใหญ่แบบนี้ทุกท่านนะคะ เพราะว่าท่านนี้คือพรรษาเยอะที่สุดในเขตน้ำลันเลย งั้นเราจะพาทุกท่านไปชมว่าวัฒนธรรมของงานมรณภาพของเจ้าอาวาสไทยใหญ่แบบไทยใหญ่นะคะ ว่าเป็นแบบไหน งั้นตามไปกันเลยค่ะ ဢေႃႈၶႃႈ ၼႂ်းဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၼႆႉ တေဢွၼ်ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ်မႃးတူၺ်း မႃးလူႇမႃးဝႆႈတီႈပွႆးသၢင်းၵျူဝ်ႇ ၸဝ်ႈသြႃႇၵျွင်းဝၢၼ်ႈၸိင်းၼႆၶႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၸဝ်ႈသြႃႇၵျွင်းဝၢၼ်ႈၸိင်းႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ပဵၼ်ဝႃႇယႂ်ႇသေပိူၼ်ႈ တီႈၼႂ်းထုင်ႉၼမ်ႉလၼ်ႈ ဝဵင်းသီႇပေႃႉ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ မိူဝ်ႈၼႆႉ တေဢွၼ်ပီႈၼွင်ႉႁဝ်းၶဝ်မႃးတူၺ်းဝႃႈ ပိူၼ်ႈႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်လၢႆလၢႆၼႆၶႃႈ။ ပေႃးၸိူင်ႉၼၼ်ၵေႃႈ ၵႂႃႇၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈ။ လုၵ်ႉတီႈၼမ်ႉလၼ်ႈမႃးထိုင်တီႈၵျွင်းဝၢၼ်ႈၸိင်းၵေႃႈ မွၵ်ႈ 20 မိၼိတ်ႉၼႆၶႃႈ။ จากน้ำลันมาถึงၵျွင်းဝၢၼ်ႈၸိင်းนะคะ ใช้เวลา 20 นาที ตอนนี้เราก็มาถึงที่วัด หน้าวัดแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะ โมอาจจะใช้ศัพท์ผิดไปบ้างนะคะ เพราะว่าโมไม่เก่งจริงๆ ค่ะ ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้านะคะ หากว่าผิดที่ใด ทุกท่านก็ช่วยแนะนำ แล้วก็เขียนคอมเมนต์เข้ามาได้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านจริงๆ ค่ะ วันนี้นะคะ เขตเราก็จะเป็นเขตหยงซาก แล้วก็มาทำโรงทานกันที่นี่ค่ะ မိူဝ်ႈၼႆႉမႃးႁဵတ်းၵၢၼ်လီၵုသူဝ်ႇ မႃးသၵ်ႉၵႃႉၶဝ်ႈၽၵ်းၵၢတ်ႇၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၼႆၶႃႈ ဝႃႈပဵၼ်ၶဝ်ႈၽၵ်း ႁႄႉၵေႃႈ မိူဝ်ႈလဵဝ်တႄႉၵေႃႈ တိုၵ်ႉႁႃမႃးထိုင်ၵူၺ်းၶႃႈ။ ႁႂ်ႈပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၼင်ႈပႂ်ႉၵွၼ်ႇ။ ၽၢင်လၢႆလၢႆၼႃႇ။ เรามานะคะ แป๊บเดียวไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ หมดไปแล้วหนึ่งหม้อใหญ่ๆ แบบนี้เลย ส่วนกับข้าวก็ยังอยู่นิดนึงค่ะ ก็ၶဝ်ႈၽၵ်းၵေႃႈ တိုၵ်ႉမီးယူႇဢိတ်းဢိတ်းၵူၺ်းၼႃႇဝႃႈ ၶဝ်ႈတႄႉမူတ်းၵႂႃႇမေႃႈယႂ်ႇယႂ်ႇယဝ်ႉၶႃႈၼေႃႈ။ ၵိုတ်းၶဝ်ႈၼဵဝ်ၵူၺ်းယဝ်ႉၶႃႈ။ တႄႉမီးပီႈၼွင်ႉမႃးပႂ်ႉၵိၼ်ၼမ်တႄႉတႄႉဢေႃႈ။ ၵူၼ်းၼမ်ပႄႇသႂ်ၼႆၶႃႈ။
ที่มาทำโรงทานนะคะ แบบว่าเยอะมาก มีหลายซุ้มเลย มีหลายที่เลย แล้วก็คนเต็มทุกที่เลยค่ะ ไม่มีที่นั่ง บางคนก็เลยต้องมานั่งทานกันแบบนี้ สุดยอด อันนี้จะเป็นข้าวซอยไต้ ข้าวซอยไต้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวไทยใหญ่นะคะ มาทำโรงทานกันแบบนี้เลย สุดยอด คนเยอะมาก ไหลมาสาก้าคะน่ะ ปอกปางซิม อ๋อ ลูกตีไหลมาฮะ น้ำลาน มาหึงเอาค่ะฮะ มาหึงยะค่ะ เฮาได้หามาแกเนี่ย ต้องปุ้นสาก้าเขาพักฮะ เพราะต้องไม่ก่อนกะกินหัน <laughs> อ๋อค่ะ เพราะนั่นกว่าได้หมดฮะ <laughs> หมดกว่ามอใหญ่ๆ แต่ <laughs> นี่ อันนี้ก็จะเป็นพี่น้องจากน้ำลันเช่นเดียวกันนะคะ มาทุกวัน มากูวัน พี่น้องน้ำลันค่ะเนาะ ทางในได้ค่ะ ข้าวซอยอันห้าก็ห้า อันกินก็กิน อันเฮ็ดก็เฮ็ด ฮัลโหล เป๋ใส่เป๋คอ เดี๋ยวเราจะไปขอถ้วยหนึ่ง <laughs> นี่บางคนก็มาเอาแบบว่ามาทำบุญด้วยการล้างถ้วยล้างชามแบบนี้ค่ะ น่ารักมาก พี่น้องช่วยกันในงานบุญ น้ำแทบไม่ทันเลย สุดยอด ส้มค่ะ สุดยอด เดี๋ยวเราจะไปทานกันในห้อง ที่ไว้ศพของเจ้าอาวาสนะคะ ไม่แน่ใจว่าที่ประเทศไทยจะทำแบบนี้ไหม เพราะว่าที่ประเทศไทยโมยังไม่เคยเข้าเลย นี่คือวัฒนธรรมของชาวไทยใหญ่แท้ๆ เลย และในนี้ก็จะไว้ศพเจ้าอาวาส แล้วก็เพื่อให้ประชาชนหรือผู้ที่มากราบไหว้นะคะ ได้มาแกว่งคล้ายๆ ชิงช้าแบบนี้นะคะ ถ้าหากว่าเราได้แกว่งอะไรแบบนี้ เราก็ถือว่าโชคดีหรือมีบุญอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าหากว่าได้เข้าหลายๆ งานก็ชาวไทยใหญ่เราจะเชื่อว่ามีบุญอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วพี่น้องของชาวไทยล่ะคะ มีแบบนี้บ้างไหมคะ ใครที่มางานศพเจ้าอาวาสแล้วไม่ได้ทำแบบนี้นะคะ ถือว่ายังไม่มาถึงในงานศพนะคะ เพราะฉะนั้นที่สำคัญที่สุดก็คือชาวไทยใหญ่เราจะต้องมาไหว้ มากราบไหว้ แล้วก็มาทำบุญ ไม่พอนะคะ จะต้องมาแกว่งชิงช้าที่เจ้าอาวาส ที่ไว้ศพของเจ้าอาวาสค่ะ สำหรับในงานศพของเจ้าอาวาสที่พลาดไม่ได้ก็คือการร้องลิเกแบบสดๆ นะคะ ร้องแบบเศร้าๆ แล้วก็ร้องให้ท่านได้ยิน แล้วก็ร้องให้ทุกคนได้ยิน แล้วทุกคนบางคนก็ถึงกับร้องไห้ตามอะไรแบบนี้ค่ะ นี่คือขาดไม่ได้เลยนะคะ
ဢပႃႇၼႃႇယ ပျႃႇတိၼင်ႇ သေတၢင်ႇသေၸဝ်ႈ ၸိုင်ပေႃးၵူၼ်းမႃး ၽႂ်ဢွမ်မႄႈၵူၼ်းမႃး ၽႂ်သူၸဝ်ႈ ၶႃႈတၢင်းသဵင်ႈၼေႃႈ ၸၢႆးၶႃႈၼႆႉၵေႃႈ တေၶႃႈတၼ်း ယၢင်ႇသဵင်ပေႃး ဢူဝ်ႈ ၼေႃႈ မၼ်းႁၢင်ႈၼႂ်းၵႄႈၶေႃႁႃႁပ်ႉပဵၼ် မိူဝ်ႈၼႆႉမိူဝ်းၼႃႈ ၼၢင်းၸဝ်ႈဢွၼ်ႇမႃးၶႃႈ။
พิธีนี้คือขาดไม่ได้นะคะ นี่ก็จะเป็นสวยงามมาก จัดไว้แบบว่าเพื่อที่จะเอาศพเจ้าอาวาสนะคะ ไปถวายจุดเพลิงที่จะเผาศพเจ้าอาวาสนะคะ แต่ว่าก่อนที่ยังไม่ไปนะคะ คือจะไว้ในซุ้มก่อน แล้วพอจะไปนะคะ จะใส่บนนี้ แล้วก็จะเข็นไปค่ะ
อันလႆႈမႃးယိုၼ်ႈသူးလႄႈသင် อันလႆႈမႃးလူႇတၢၼ်းလႄႈသင်လႄႈ။
และตรงนี้นะคะ ที่ทุกท่านเห็นอยู่นะ ตอนนี้ก็คือจะเป็นที่จะเข็นรถไปนะคะ สำหรับจะไปเผาศพเจ้าอาวาสค่ะ และที่นี่ก็จะเป็นที่เผาศพเจ้าอาวาสนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านล่างว่ามีอะไรบ้างค่ะ ข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นฟืน แล้วก็จะใส่แปกเข้าไปด้วยนะคะ เขาก็จะจุดจากตรงนี้ แล้วก็ข้างบนก็จะไว้ศพของเจ้าอาวาสค่ะ สำหรับที่จะไว้กระดูกของพระอาจารย์นะคะ ก็จะไว้ในนี้ ทำที่ไว้แล้วนะคะ ตอนนี้คือกำลังทาสีอยู่ เดี๋ยวตอนเย็นก็จะถึงเวลา วันพรุ่งนี้จะเผาพระเจ้าอาวาส จะเผาพระเจ้าอาวาสในวันนี้ แล้วก็พรุ่งนี้ก็เอากระดูกมาใส่ในนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นประเพณีของชาวไทยใหญ่ค่ะ ที่ทุกคนจะได้ฟังในงานศพของเจ้าอาวาสนะคะ จะมีเทวดาสอนมนุษย์ว่ามนุษย์นี้คือเกิดมามีสุข มีทุกข์ แล้วก็มีจากนะคะ จะเป็นการสอนไปในตัวเพื่อให้ทุกคนที่มาร่วมงานได้ฟังกัน แล้วก็เอากลับไปคิดกันแบบนี้ค่ะ การร้องเพลงสดนี้คือไม่ใช่ว่าร้องเพลงแบบมีความสุขนะคะ จะเป็นเพลงแบบว่าเศร้าๆ หมองๆ จนทุกคนที่มาดูมาฟังนะคะ ร้องไปตามๆ กันค่ะ
သူၼႃႇတႃႉႁူဝ်ၵွႆ လူႇတၢၼ်းမၼ်းၸဝ်ႈ မီးဝႃႈ 86 ပီသေလႄႈ သူပႆႇၵိၼ်ၼမ်ႉၸႂ်သူဝႃႈ မၼ်းလႆႈ ၶႂ်ႈတၢၼ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶုၼ်ၽီၶုၼ်သၢင် ၼၢင်းၽီၼၢင်းသၢင် ၶႂ်ႈလူႇၶႂ်ႈတၢၼ်းဢိူဝ်ႈ။
ၼေႃႈ တီႈၶႃႈ ၸဝ်ႈၶုၼ်ဢိၼ်းလူင် တီႈၶႃႈၼေႃႈ ဢိၼ်းလူင်ႁဝ်းၶႃႈ ဢၼ်ပဵၼ်ၶုၼ်ႁဝ်းမိူဝ်းၶႃႈ ယဵၼ်ၽၼ်းယဝ်ႉ။
ที่ทุกท่านเห็นอยู่ขณะนี้นะคะ จะเป็นชิงช้าที่ไว้ศพเจ้าอาวาสนะคะ จะมีอยู่สองแบบนะคะ ถ้าเป็นชาวไทยใหญ่เราจะมีแบบชิงช้า แล้วก็จะมีแบบไว้บนล้อค่ะ ถ้าเป็นแบบล้อนะคะ จะมีแบบให้ดึงไปดึงมา อันนี้คือแกว่งไปแกว่งมานะคะ ในงานศพของเจ้าอาวาสนะคะ ไม่ได้มีเพียงแค่โรงทานเท่านั้นนะคะ ก็จะมีพี่น้องที่มาขายของ ของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า กับข้าว ของใช้นะคะ มีทุกอย่างเลยค่ะ เลือกตามใจชอบ แล้วก็คนที่มาขายก็จะเยอะมาก คนที่มาเข้าร่วมงานก็เยอะมากๆ ค่ะ ตอนนี้กำลังจะกลับแล้ว แล้วก็มีไอติมโบราณ รสชาติแบบไม่เคยทานมาก่อน หวาน หวานแบบยังไงไม่ทราบ แต่ว่าโมไม่ชอบรสชาติเลย ไม่อร่อย อร่อยกินไร เมื่อเร็วเต็มเมื่อซ้ำกันซะไหน ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะกลับด้วยกันแบบนี้ <laughs> คนเยอะมาก จริงๆ มากับรถอีกคันหนึ่ง แล้วก็กลับไปกับรถอีกคันหนึ่งค่ะ มาถึงดังไหนยังเนี่ย
ตายเตี้ย ไอ้น้องมาอยู่ในหัว
ฝุ่นไม่เยอะเท่าไหร่ <laughs> ฝุ่นบ่นำเนี่ยว่ะเลย ฝุ่นแรงๆ เด้ <laughs> ฝุ่นสีแดงสุดยอด ตอนนี้เราก็กลับแล้วนะคะ ไปกับรถ บรรยากาศแบบนี้รู้สึกคิดถึงที่นานาง แต่ว่าที่นานางจะไม่ได้นั่งแบบนี้ อันนี้คือได้นั่งแล้วก็ทางก็ดีหน่อย โชคดีหน่อย แค่มีฝุ่นเท่านั้นเอง โอเคค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ก็เอาบรรยากาศมรณภาพของเจ้าอาวาสตามประเพณีของชาวไทยใหญ่มาฝากทุกท่านเพียงเท่านี้นะคะ เอา เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ